สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์สองเหรียญเจ็ดเหรียญสองเหรียญเจ็ดเหรียญนะคะ การเงินนะคะทำบัญชีแทบทุกวันนะคะเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือการเงินที่ค่อนข้างจะรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ เก้าถ้วยแต่อาหารการกินก็ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ กินเยอะนะคะช่วงนี้นะคะ เรียกว่าระวังน้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะ Tower นะคะ รายจ่ายที่มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ สิ่งต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ มี Tower ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนต้องไม่ประมาท อุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องรอบคอบ หรือบางคนก็เรียกว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เราต้องตกอกตกใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะบางคนจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใคร มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะคะ หรือไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสองเจ็ดเก้าหกนะคะสองเจ็ดเก้าหกนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์แฮงแมน คนวันจันทร์ช่วงนี้ระวังสุขภาพนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะ ระวังจะมีอาการปวดหลังกระดูกสันหลัง หรือบางคนเกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์ช่องท้องเป็นเบาหวานน้ำตาล หรืออยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพได้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอนะคะ ช่วงนี้นะคะ สามถ้วยจะได้รับข่าวคราว เขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ ช่วงนี้นะคะ งานเฉลิมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ สามเหรียญนะคะ ก็มักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใคร มักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ ธุรกิจจะมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะนะธุรกิจเขาเรียกว่าการเงินนะคะ ไม่ไม่เงียบเหงานะคะ ลูกค้าประจำนะคะ จะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากัลยาณมิตรช่วงนี้นะคะ มีเพื่อนที่ดีเข้ามานะคะ ตลอดตัวเราเองก็คิดดีกับคนอื่น คนอื่นก็มักจะคิดดีกับเรานะคะ นะความรักนะคะ ใครที่เป็นโสดจะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนฝูงนะคะ ที่แนะนำให้รู้จักกันได้ด้วยนะคะมา ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ วันนี้โดดเด่นลาภปากนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สองสามสามศูนย์นะคะสองสามสามศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ ราชินีดาบสิบ ไม้เท้าราชินีดาบสิบไม้เท้านะคะช่วงนี้คนวันอังคารมีภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือปัญหาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับในครอบครัวนะคะอยู่ที่ตัวเราหมดเลยนะคะแต่เราเราเป็นคนที่ปกป้องคนในครอบครัวรับผิดชอบสิ่งต่างๆได้ดีนะคะราชินีดาบก็เรียกว่า แกร่งนะคะผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะแก้ไข ปัญหาต่างๆทำได้ดีนะคะวันนี้อาจจะมีงานเยอะด้วยนะคะงานหนักงานเหนื่อยนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทแบกของหนักๆโกดังโรงงานใหญ่ๆนะคะหกดาบกาลเวลานะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะช่วงนี้มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำบางคนไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้หรือบางคนมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ King of Cup นะคะราชาถ้วยนะคะมีอะไรก็ให้มองหาผู้ชายเป็นหลักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือสุขภาพช่วงนี้นะคะปวดหลังนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องแบกของหนักๆหรือบางคนเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคันนะคะความรัก นะคะคนโสดนะคะจะมาจากแดนไกลเขาเรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะคะ คนวันพุธค่ะ คนวันพุธนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันพุธนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดบางคนอยากไปวัดอยากไปนั่งสมาธิอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากไปสวดมนต์นะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับ วัดนะคะ เจ็ดดาบนะคะสเตรนนะคะ สิบดาบช่วงนี้คนวันพุธนะคะก็เรียกว่าจะมี ภาระสิ่งต่างๆให้เราต้องแบกต้องรับนะคะสเตรนนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่า คุณเป็นคนรับผิดชอบเองหมดเลยนะคะแต่ถามว่ารอดไหมไหวไหมมันก็รอดนะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะนะสเตรนเขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะการงานอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาอาจจะมีงานเคสยากๆเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับแต่ทุกอย่างคุณก็แก้ไขได้นะคะ นะก็ก็เรียกว่าเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้วนะคะการเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะนะการเงินก็เรียกว่าโน่นพังซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆรายจ่ายภาระเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ได้ด้วยนะคะ นะช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องระวังเหมือนกัน มีโอกาสโดนหลอกลวง มีโอกาสโดนโกงนะคะ หรือว่าของสูญของหายการโดนลักเล็กขโมยน้อยก็ต้องระวัง ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ มีมีบริวารนะคะ รวมทีมรวมกลุ่มนะคะ เราอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ บางคนโดนกินแรงนะคะ จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะ ปวดหลังนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ นะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังปวดหัวเข่านะคะ เกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ ความรักนะคะ บางคู่ใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนยักยอกเรื่องการเงิน หรือบางคนแอบส่องแอบมองคนอื่นที่ไม่ใช่ ภรรยาของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาส่องมามองเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ แต่เราก็รู้อยู่แล้วนะคะ คนวันพุธนะคะ เป็นคนที่หลอกไม่หลอกลวงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ นอกจากจะเต็มใจให้หลอกเท่านั้นนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์เจ็ดแปดศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์นะคะ คนวันพฤหัส เจ็ดเหรียญช่วงนี้การเงินทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบ ตลอดนะคะเขาเรียกว่าคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะ Judgment นะคะอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายทำให้เรา ละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะบางคนปลงปลงกับชีวิตได้ด้วยนะคะ Judgment ขึ้นมาคำพิพากษาเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ เขาเรียกว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะใครบางคนมีคดีความอยู่คดีความก็จะสิ้นสุดนะคะศาลก็จะยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะเพราะตัดสินจากความยุติธรรมที่สุดตัดสินจากบุญและก็กรรมที่เราทำมานะคะ การงานนะคะช่วงนี้มีโอกาสได้งานแบบฟลุกๆนะคะมีโอกาสได้งานแบบกระทันหันได้ด้วยนะใครที่รองานอยู่นะคะสามดาบนะคะสุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะหายใจเจ็บคอติดขัดโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมานะคะ เก้า ไม้เท้านะคะ นะการงานก็บางคนก็เรียกว่ารอบคอบนะคะรักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่หรือใครบางคนก็เรียกว่าทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอยากปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนยังหวงเงินเดือนอยู่ยังหวงตำแหน่งอยู่นะคะนะก็อยากจะออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังบ่นอยู่นะคะนะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ามีดวง จะได้ในสิ่งที่เรา คาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะความรักของคนมีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะเสี่ยงทิ้งไว้นะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขเจ็ดศูนย์สามเก้านะคะเจ็ดศูนย์สามเก้า ต่อไป คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะเจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญานะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะเขาเรียกว่าละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นจะทำอะไรมีสติมากขึ้นหรือบางคนช่วงนี้นะคะอาจจะชอบสวดมนต์นะคะนะอยากจะนั่งสมาธิหรือว่ามีโอกาสเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเหมือนกันจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ นะมีทั้งข่าวก็เรียกว่าจะได้รับข่าวคราว จากบุตรหลานบริวารเป็นข่าวดีนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาหรือบางคนก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับการงานของบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยนะคะ คิงดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะการงานคนวันศุกร์รับผิดชอบดีมากนะคะ ห้าไม้เท้านะคะการงานแข่งขันสูงนะคะโดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเราช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมีห้าไม้เท้านะคะนะเราก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าระวังคำพูดนะคะมีโอกาสมี เถียงกันไปเถียงกันมานะคะกับเพื่อนร่วมงานได้หรือกับลูกค้าเราก็ต้องระวังต้องรับคอบกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะนะเพราะว่าถ้าห้าไม้เท้าโดยส่วนมากนะคะถ้ามันขึ้นมานะคะ มักจะมีเขาเรียกว่าความขัดแย้งนะคะที่ถกเถียงกันนะคะแต่มันก็เป็นการถกเถียงที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายทำให้เราเครียดเครียดกับคำพูดแค่นั้นเองนะคะหรือว่าใครที่มี หัวหน้าที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะเราอาจจะโดนเพ่งเล็งเราอาจจะโดนต่อว่าได้ด้วยนะคะแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสุขภาพปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้านะคะศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Magician ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ สติปัญญาไหวพริบดีมากนะคะ นะบางคนนะคะมี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำหรือใครบางคนกำลังคิดอยากจะริเริ่มงานใหม่ๆอยู่ก็ได้ด้วยนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วอยากต่อยอดธุรกิจอยากเพิ่มงานอยากทำงานใหม่ควบคู่สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นะบางคนอยากผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทำได้นะคะหรือว่าอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ sixth sense แม่นยำนะคะนะคำพูดคำติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะนะโลกออนไลน์โลกโซเชียลไลฟ์สดหน่อยจะดีมากนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารอยู่แล้วนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากนะคะโดย Chariot นะคะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะการหรือบางคนกำลังคิดอยากซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีโอกาส เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะแปดไม้เท้างานเยอะงานมากมีโอกาสขยับขยายงานนะคะ บางคนก็เรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะหกถ้วยมักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆสถานที่เก่าๆลูกค้าเก่าๆนะคะ นะบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดหรือไปในสถานที่เก่าๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจลูกค้าเก่าๆแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะช่วงนี้ ส่วนทางด้านของ ความรักใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษาหรือบางคนอาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ รวมทั้งหมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งเจ็ด แปดหกนะคะหนึ่งเจ็ดแปดหกนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ